สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้สกู๊ปโกจิระกับข่าวสารเกี่ยวกับหนัง Godzilla นะครับ เมื่อวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นครบรอบวันเกิด Godzilla ใช่ไหมมันก็มีข่าวมากมายแล้วอย่างผมเนี่ยก็ได้ทำอะไรอะ คลิปเจาะทั้งตัวอย่างของอะไรไม่ใช่ตัวอย่างดิหนังสั้นสองเรื่องเนาะ Godzilla ปะทะไกแกนเล็กซ์แล้วก็ Godzilla ปะทะไกแกนเฉยๆที่เป็นคลิปฉลองครบรอบห้าสิบปีใช่ไหม และมันก็มีข่าวสั้นๆที่ออกมานะครับในทางทวิตแล้วก็ตอนไลฟ์ช่วงแรกของงานที่เขาจัดที่ญี่ปุ่นนะว่าเฮ้ย เราจะดูหนัง Godzilla เรื่องใหม่ทาง Toho ปีหน้าวันที่สามพฤศจิกายนนะถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความตื่นเต้นอย่างมากสำหรับหนัง Godzilla สไตล์ญี่ปุ่นอย่างผมนะครับ ซึ่งหลายคนที่ตามอีกช่องนึงไคจูคิงดอมเนี่ยผมก็ไปร่วมไลฟ์กับช่องเขาด้วยใช่ไหม ที่แบบเออพูดถึงว่าหนัง Godzilla จะมาแนวไหนเรียกว่าโอ้โหคือ แพร่มไปเรื่อยคือ แพร่มไปตั้งสามชั่วโมงกว่านะครับนอกเรื่องอย่างเยอะมากๆนะครับว่าตัวหนัง Godzilla จะเป็นในทิศทางไหนซึ่ง จากการที่คุยกันมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นไปมันเล่าเรียกว่าไงอธิบายได้ยากมากเพราะว่าหนัง Godzilla ญี่ปุ่นยุคเรวาเนี่ยเรียกว่ามันคือยุคของหนัง Godzilla ที่มีความแตกต่างอย่างมากเรียกว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าหนังเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะมาแนวไหนนะครับคืออย่าง Monsterverse เนี่ยก็ต้องทำให้เป็นเจาะแบบกลุ่มตลาดคนทั่วโลกเนาะนั้นหนังเนี่ยมันก็ต้องเป็นแนวแบบ สัตว์ประหลาดตีกันที่เราพอเข้าใจได้นะครับว่าเราจะไปเจอกับอะไรแต่หนัง Godzilla ญี่ปุ่นนั้น <laughs> คือแบบตอนเนี้ยเขาประกาศแค่ชื่อผู้กำกับ กับชื่อวันฉายเท่านั้นนะครับก็มาดูกันแล้วมีข่าวมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับในเว็บ ในเว็บ godzilla movies dot com เนี่ยอะ Toho announce new Godzilla film Toho ได้ประกาศหนัง Godzilla เรื่องใหม่ ซึ่งเป็นการฉลองครบรอบเจ็ดสิบปีนะครับถ้ามันมาช่วงปีหน้าเนาะ ในวันที่สามในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นหนังเรื่องใหม่ของ Toho ที่จะกำกับโดยผู้กำกับระดับรางวัลนะครับ Japanese Academy Award Winning Director Takashi Yamazaki นะครับ ซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยมันมีข่าวนานเลยว่า ทางตัวยามาซากิเนี่ยถูกเลือกมากำกับให้กับหนังสัตว์ประหลาดโตโฮเรื่องนึงแต่ไม่บอกว่าคือหนังเรื่องอะไรแต่แหละ ผมก็เดาไว้แต่แรกว่ามันก็น่าจะเป็น Godzilla นะครับที่มีการจ้างเอ็กซ์ตร้ามากมายเพื่อมาถ่ายทำนะครับ ในช่วงอะไรมีนาถึงมิถุนาที่ผ่านมานะครับ เขาบอกว่าเออตัวหนังเนี่ยใช้เอ็กซ์ตร้าจำนวนมากและตัวหนัง setting ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หลังช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งมีข่าวลือมากมายแล้วจะเห็นว่า ข่าวลือว่าชื่อ Godzilla เนี่ยอาจชื่อเรื่องนะอาจจะเป็นชื่อ Godzilla Zero นะครับ เพราะว่าในรูปเนี่ยนี่คือรูปที่เขาโปรโมทนะเป็นรูปตัวอักษรจีนที่วาดโดยสไตล์พู่กันญี่ปุ่นใช่ไหม ซึ่งตัวยามาสกิเนี่ยเขาก็ไม่ใช่มือใหม่เกี่ยวหนัง Godzilla เนาะอย่างหนังคือหิ่งเขาเนี่ยซึ่งผมยังไม่ได้ดูคือ Always ไตรภาคเนี่ย มันมีอยู่ภาคหนึ่งนะครับที่ฉากเปิดเรื่องเนี่ยมันมี Godzilla ปรากฏตัวขึ้นมาเป็น cameo ซึ่งใช้ ซี จี ทั้งหมดนะครับ และเขาแล้วเขาก็หนุ่มเป็นแฟน Godzilla ด้วยและต่อมาเนี่ย Godzilla The Rise เนี่ย Giant Monster Battle Summit ซึ่งก็เป็น Godzilla สวนสนุก ตัวยามาสกิก็กำกับนะครับ เรียกว่าคือลองเชิงจาก cameo Godzilla แล้วก็มาลองกำกับ Godzilla สวนสนุก และต่อมา สุดท้ายก็มากำกับหนัง Godzilla แบบเต็มตัวของทาง Toho นะครับ ซึ่งเรื่องผมคุยในช่อง Kingdom เนี่ยว่า Godzilla จะมาโทนไหน พอหนัง setting ในยุค post war เนี่ย เราก็นึกถึง Godzilla ต้นฉบับปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ใช่ไหม ผมอ่านมันผ่านในกลุ่มของ Godzilla Project ว่าเอ้ย อาจจะเป็นการรีเมคหนัง หนึ่งเก้าห้าสี่ หรือเปล่า ก็แต่ผมสงสัยว่า เขาจะรีเมคทำไม ในเมื่อ หนึ่งเก้าสี่ มันก็เหมือนแบบ base Godzilla แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดจะรีเมคจริงเนี่ย มันต้องมีความหมายบางอย่าง อ่ะ เมื่อเทียบ Godzilla ยุคที่ผ่านมา อ่า Godzilla เฮเซกับ Millennium เนี่ย มันก็เป็นหนัง Godzilla ที่ตัดแบบหนังภาคต่อ Godzilla ที่ผ่านมาหมด เหลือแต่ภาคแรกให้เป็นเหมือนเป็นตัวต้นต้นตำรับ แล้วก็มาสานราวต่อใช่ไหม ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นการเปิดจักรวาล Godzilla ครั้งใหม่ของ Toho ประมาณเป็นการแบบคล้ายๆ เอ็ม ซี ยู หรือว่า Monsterverse ของทางญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ คือก็จะไม่แบบสานต่อแบบเรื่องราวของ Godzilla ภาคแรกแล้ว เขาจะทำ original เหมือนจุดกำเนิด Godzilla สไตล์ Toho ขึ้นมาอีกครั้ง และมันจะเป็นคนละแบบกับชิน Godzilla ด้วยนะครับ และยิ่งบอกว่าเป็นหนังที่ยุค สี่สิบ post war เลยนะ เพราะว่า Godzilla เก้าสี่เนี่ยมันก็หลังสงครามโลกมาเกือบจะสิบปีใช่ไหม แต่นี่เนี่ยถ้าบอก post war ยุค สี่สิบ เนี่ยพอเรื่องอาจมีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยแพ้สงครามโลกหรือว่า nuclear bomb ที่ฮิโรชิมากับนางาซากิเนี่ย ผลจากการระเบิดครั้งนั้นเนี่ยอาจไปปลุก Godzilla ขึ้นมา และเป็นการปูทางไปสู่แบบเรื่องราวครั้งใหม่ของ Godzilla นะครับ เพราะ ครั้งนี้ผมไม่เชื่อว่าทาง Toho เขาตั้งใจจะทำ Godzilla stand alone อีกเรื่องหนึ่งหรอก หลังจากที่เขาเห็นว่า Monsterverse มันก็ประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งอะเนาะก็คงไม่กะอะชิน Godzilla ภาคหนึ่ง Godzilla ไตรภาคอีกชุดหนึ่ง Godzilla เอส พี อีกชุดหนึ่งผมคิดว่าตอนเนี้ย Toho คงตั้งใจกะจะทำแบบอ่านี่คือจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์ Godzilla ใหม่ใน generation ใหม่นะครับ คงเริ่มต้นเหมือน Iron Man หรือ Batman Begins ไง ที่เล่าถึง Godzilla ผ่านจุดกำเนิดของมันโดยตรงที่ต้นฉบับมันควรจะเป็นนะครับ แต่เล่าออกมาในรูปแบบใหม่ นี่ก็เป็นการคาดการณ์ของผมเนาะ แต่สิ่งที่ผมคาดหวังอย่างนึงก็คือโคตรคาดหวังผมพูดไว้ในไลฟ์ของไคจูคิงดองเลยว่า เปลี่ยน sound เถอะขอร้องนะครับ คือเข้าใจว่าชินก็อดซิลล่ามัน nostalgia ไงเขาแบบ homage จากต้นฉบับเนาะเขาใช้ sound ของ original ทั้ง sound effect แล้วก็เสียงคำรามก็อดซิลล่าใช่ไหมแต่อ่ะเข้าใจได้ชินก็อดซิลล่าแต่พอ Godzilla Netflix แม่งก็ใช้เสียงคำรามเดิมอ่ะมี sound ใหม่ขึ้นมาพวกเสียงแบบเสียงครางแบบของก็อดซิลล่าแบบ แบบนั้นเนี่ยหรือ Godzilla เอส พี เนี่ยมันก็ใช้เสียงเก่านะครับคือนี่มันยุคเรวะแล้วอะก็อดซิลล่าแต่ยุคที่ผ่านมามันก็มีเสียงคำรามที่แบบ mix ออกมาใหม่เปกลักษณ์ใช่ไหมโชวะสองเสียงเฮเซสองเสียงมิเลเนียมหนึ่งเสียงนะครับ แล้วเรวะเนี่ยผ่านก็อดซิลล่ามาสามชุดสามซีรีส์เนี่ยมันก็ยังใช้เสียงคำรามจากยุคเก่ามานะครับ คือขอร้องนี่คือ Godzilla gen ใหม่แล้วเปลี่ยนเลย คือเอา sound แน่นอนว่าเสียงมันก็ต้องคงความเอกลักษณ์ก็อดซิลล่าอยู่แต่ว่าเปลี่ยนให้มันเป็น Godzilla gen ใหม่อ่ะนึกออกไหม และดูจากผลงานของยามาสกิที่เราเห็นว่าก็อดซิลล่าที่ผ่านมาเขาเคยทำเนี่ยเป็น ซี จี ล้วนๆนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่า ก็อดซิลล่าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น ซี จี เช่นกันและเราก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องแบบโอ้โหระดับเรียบเนียนเหมือน MonsterVerse เนาะ และผมก็เลยดูผลงานก็อดซิลล่าเก่าที่ตัวเขาอาจจะไม่ได้กำกับเองนะ อาจยังกำกับเองก็ตัว The Line ใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่ได้ดูคลิปเต็มว่าในเวอร์ชันสนุกเนี่ยก็อดซิลล่าตัวนี้ ซี จี เนี่ยมีการเคลื่อนไหวมาน้อยแค่ไหน แต่ดูอย่างไอตัวก็อดซิลล่าที่ปะทะไกแกนเล็กซ์เนี่ยถึงแม้ detail ของตัวเมืองเนี่ยมันอาจจะไม่ละเอียดมากเพราะเป็นหนังสั้นใช่ไหม แต่เราก็จะว่าเอ้ยถ้าเกิด ซี จี คุณภาพแบบนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวแบบนั้นเนี่ย มาอยู่ในหนังโตโฮเรื่องใหม่เนี่ยก็อดซิลล่าเรื่องใหม่ของโตโฮเนี่ยผมคิดว่าเอ้ยมันก็มันใช้ได้นะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนฮอลลีวูดหรอกแต่ว่าให้มันเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ ผมคิดว่าแค่นี้มันก็โอเคนะครับแค่มีเนื้อเรื่องที่ดีด้วยเออ เพราะตัวยามาสกิเนี่ยผมเคยดูผลงานเขาเพียงแค่ Stand by Me Doraemon หนึ่งกับสองนะครับ แล้วก็เห็นว่าเขาโฟกัสตัวละครของโนบิตะทำไมดีมากๆนะครับผมก็คาดหวังว่า ทักษะเขาในการเขียนบทตัวละครเนี่ยก็อาจจะมาใช้กับตัวละครคนหรือไม่ก็ตัวสัตว์ประหลาดเองนะครับว่าทำให้เราเนี่ยผูกพันกับสัตว์ประหลาดมากแค่ไหน คือแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วว่าคือตอนนี้ผมแค่คาดเดาไปว่า รูปแบบหนังมันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ผมเชื่อว่าคงไม่ทำหนังย่อยยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วแหละ เพราะในเมื่อจะสร้างหนังจักรวาลก็อดซิลล่าใหม่ World Godzilla เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นหนังเอาสนุกไว้ก่อนแต่มีเนื้อเรื่องหรือ story ที่ดีพูดง่าย ทำให้มันดีเทียบเท่ากาเมล่าไตรภาคหรือว่าพวกก็อดซิลล่าเฮเซแบบนั้นก็ได้นะครับและอย่างที่ญี่ปุ่นทำดีก็คือแกทำงานไวพอสมควรนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาถ่ายทำช่วงมีนาที่ผ่านมาเนี่ยแป๊บเดียวประกาศฉายปีหน้าและปลายปีหน้านะครับ แถมปีหน้าเนี่ยนอกจากก็อดซิลล่าญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีเท่าที่จำได้มันจะมีก็อดซิลล่าของซีรีส์ของ MonsterVerse ใช่ไหมที่จะมาใน Apple ที วี Plus นะครับแล้วก็ Godzilla ที่ต่อจาก Godzilla Battle Kong เรื่องใหม่ในปีถัดไป สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรียกว่าปีถัดไปนี่คือปีทองของแฟนๆ Godzilla ชัดๆนะครับเรียกว่าก็ติดตามได้แล้วท่านผู้ชมท่านใดที่เคยดูผลงานของผู้กำกับคนนี้เนี่ยมาลองคาดเดากันว่าผลงานเรื่องต่อไป Godzilla เรื่องใหม่เนี่ยมันจะมาโทนไหนมันจะไปโทนจริงจังดูยากหรือว่าเอ้ย มันจะเป็นโทนบล็อกบัสเตอร์สไตล์ญี่ปุ่นที่ดูง่ายในเรื่องดีตัวละครดีแล้วฉากต่อสู้นี่คือ ซี จี อาจจะเหมือน Godzilla ปะทะแกแกนเล็กซ์เนี่ยหรือว่ามันแตกต่างหรือว่ามันจะเป็นชุดยางเหมือนเดิม ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ และถ้าใครชอบนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ